สวัสดีค่ะ วันนี้ Japlesaiha ก็มาเสียหญ้ามันพี่น้องค่ะ หกขนาดเลย โอ้ย จะเป็นอหย่างช่วงนี้ลูกนิดลูกหน่อยก็ปวดเอวห้าขัวมึง นี่เพิ่งเสียได้ซ้ำนี่นะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ปวดเอวพี่น้อง <laughs> ถ้ามันหันท่าใดเมื่อกี้นี่ปัดโหลดห้าขัวมึงเอ้ย เดี๋ยวเราจะมาดูความเปลี่ยนแปลงนะพี่น้องค่ะ Japlesaiha ก็จะเสียหญ้า นี่นะด้วย เอาผ้าเสียด้วยพี่น้องบ่ได้บักจกเสียเด้ อืม เดี๋ยวมาดูความเปลี่ยนแปลงหญ้าหลายๆนี่มันจะเป็นยังไง เนี่ย มาก็ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง อืม โอ้ย สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจกับช่อง Japlesaiha ด้วยนะคะ นี่เวียกก็เฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องเนาะเลี้ยงงัวแล้วก็มาเสียหญ้ามัน พี่น้องค่ะกับมันอ่าของ Japlesaiha นี่แหละ อืม มันเดี๋ยวว่าถือไฟเผาพี่น้องค่ะ เผาเบิดนี่ก็ไปหาลำมันมา มาปลูกใหม่ เนี่ยเลยมา เริ่มเสียพี่น้องค่ะ มาเสียมือนี่แหละเริ่มเสียเริ่มเพี้ยน เพี้ยนเอาเนาะ หญ้ามันท่วมต้นมันล่ะ อืม ปีนี้คือเออสิ มาพี่น้องใหญ่ขึ้นมากคือสิได้ขายดอกปียงยาเนี่ยเนาะค่ะเขาจะมาจุดเอ่อ จุดเนียงก็ ไฟเนาะดังไฟยิ่งหนูอ้อยหนู ไหม้เบิดเลยพี่น้องค่ะ ก็ทำให้เฮา เว้าใช้ง่ายพี่น้องค่ะเออผลผลิตของเฮากับบ่ได้เนาะมันเน่า เฮาบ่รู้ ไหม้ปานไปเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนพี่น้องยังบ่รู้พอหอดย่ามมากกับมาหือเห็นโอ้ยปากบอกเลย นะพี่น้องเรื่องเรื่องหญ้ามันหกพี่น้อง <laughs> หญ้ามันหกมันเลยสามารถไหม้ได้เบิด นะคะเหลือมันยองมันแยงนะคะก็หื้อไปให้หมูกิน เออสาเหตุก็คือว่า ปล่อยมันหกปีนี้เฮาก็เลยสิเฮ็ดใหม่ บ่ให้มันหกนะเจ้าค่ะ มึงก็รู้นี่ อืม เลยสิเสียกันไฟ อ่า นะขอบพระคุณมากๆนะคะ ท่านใดสนใจสินค้าไม่ว่าจะเป็นปลาส้มเจียวบองปลาแห้งนะคะปลาถุงนะมีแพรวา มีพิมพ์ลาย แบบไหนทักมาเด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์แปดห้าแปดเจ็ดเก้าศูนย์เก้าเจ็ดสองเบอร์ ไอ ดี ไลน์ของ Japlesaiha ขอบคุณเจ้าค่ะแค่นี้ก่อนพี่น้องค่ะ นี่นะ Japlesaiha กะ เศร้าไห้เศร้าหน้าเศร้าสวนเนาะ ก็บ่ค่อยได้ทายพี่น้องกันทายแล้วมันซ่า กับบางเทียกันเฮาตั้ง ทายเจ้าของแล้วก็อยากอายพี่น้องค่ะมันเฮ็ดเวียก บ่ถึงพริกถึงขิงหวนเด้เอาแค่นี้ก่อนพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ทุกกำลังใจที่บ่ทอดบ่ถิ่ม Japlesaiha นะคะขอบพระคุณค่ะ ที่ยังเบิ่งคลิปอยู่เนาะ ขอบคุณมากๆค่ะขอให้ร่ำให้รวยทุกท่านเด้ออยู่ดีไม่แห้งเด้อพี่น้องเด้อ เอาพอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ